อัพนะฮะผมว่าน่าจะเป็นรถที่มีสมรรถนะที่แข็งแกร่งแล้วก็อดทนดีครับ ผมศาสตราจารย์ดร.ไชยา ยิ้มวิไลครับอาจารย์นักวิชาการ นะครับแล้วก็เป็นสื่อสารมวลชน Ford เนี่ยเป็นรถที่ดีแล้วก็เป็นรถของประจำประเทศสหรัฐอเมริกาแล้ว Ford เนี่ยจริงๆแล้วพัฒนามาในช่วงระยะเวลาสักเกือบจะ 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้ยินทั้ง Ford Ranger Everest ต่างๆเนี่ย ก็ได้รับจริงๆแล้วอันนี้ผมไม่ได้อวยหรือไม่ได้อะไรเนี่ยนะครับ Ford รู้สึกว่าพัฒนาชื่อเสียงมาดีมากเรื่องช่วงล่างเรื่องเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่า Ford เนี่ยได้รับการชื่นชม จากลูกค้ามากมายแล้วก็บังเอิญมี ทั้งลูกศิษย์ลูกหาผมซึ่งมีเยอะมากเนี่ยนะครับก็บอกว่าอาจารย์รถ Ford เนี่ยเป็นรถที่มีการพัฒนาได้ดีมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยกินน้ำมันนะฮะแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างได้ดีมากผมก็เลยตัดสินใจซื้อราคาดีมาก ไม่แพงเลยนะครับเป็นเกียร์ automatic ใช้ดีเซลนะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้สำหรับขึ้นล่องไปต่างจังหวัด ไปต่างจังหวัดไปต่างๆเนี่ยซึ่งใช้ได้ดีมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อรถฟอร์ดคันนี้ครับ บ้านผมก็ไม่ได้อยู่ไกลนะครับจากพระราม 4อยู่ที่อาคาร พร้อมสุขเนี่ยนะฮะก็อยู่ใกล้บ้านบังเอิญผมประชุมเสร็จแล้วก็เลยมาดูตรวจสภาพรถว่าตกแต่งดีขนาดไหนแถมเยอะมากนะฮะ20 กว่ารายการเนี่ยนะฮะก็ขอขอบพระคุณคุณต้นนะครับที่ได้ให้การบริการอย่างดีมากแล้วก็ใกล้ในการ service แล้วก็จะมีการให้การบริการแล้วก็ฟอร์ดมีสาขาทั่วทั้งประเทศนะครับก็น่าจะให้ในเรื่องของ after service นะครับในการดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีก็เรียกว่าก็ลองใช้ Ford ดูซึ่งเป็นรถที่ผมชอบมากในการใช้ต่างจังหวัดในรถปิกอัพนะฮะน่าจะแข็งแกร่งแล้วอดทนใช้กับตามต่างจังหวัดเวลาซื้อต้นไม้ซื้อดงซื้อดินอะไรขนของไปตลาดกับข้าวอะไรต่ออะไรเงี้ยซื้อต้นไม้ผมว่าน่าจะเป็นรถที่มีสมรรถนะที่เรียกว่าแข็งแกร่งแล้วก็อดทนดีครับ
ครับผมนะครับ